คือถ้าไม่บอกเราจะไม่คิดเลยโบเขาเป็นนักร้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแบบส่วนหนึ่ง บอกตรงนี้เราไม่ได้กลัวเดอะสตาร์เลยนะคะ คือกลัวกันเองอะค่ะ เพราะว่าพอพอมาเข้ารวมๆกันแล้วมันจะมีแบบมันจะมีตัวถ่วงอะไรอย่างเงี้ยที่พูดว่าอ่อนก็ได้อ่อนเพื่อนเราค่อนข้างอ่อนเราก็ต้องแบบพยุงเขาขึ้นมา เพราะว่าเราทำได้ดีมากๆทำได้ดีกว่าคนอื่น แล้วก็ดูโดดเด่นนะคะเพราะหอมคิดว่าหอมน่าจะแบบพอฟัดพอเหวี่ยงกับแก้มอะไรอย่างเงี้ยหรือซินรีพอได้ คนอื่นๆก็ที่น้องหอมเห็นบุโกะนี่ก็มีการวอร์มฉีกของฉีกขาอะไรแล้ว ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าหนังปรีแล้วหรือยังเพราะว่าพอฉีกปุ๊บดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเลย คือทุกคนแบบเต็มที่จัดเต็มจริงๆค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ตอนแรกก็รู้สึกว่าตัวเองแบบจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นโจทย์ที่ยากแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยโจทย์ ซึ่งแบบทำให้เราแบบสองคนได้มีส่วนร่วมในการโชว์เนี้ยมากขึ้นบุโกะก็บอกแล้วคำนี้แล้วว่าแบบปลื้มทั้งคุณครูสอนเต้นและทีมงานทุกๆคนแล้วก็ที่ปลื้มมากจริงๆมีทุนเดิมอยู่แล้วอย่างที่บอกน้องฮั่น
ผมขอพูดนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดได้เห็นเบื้องหลังการซ้อมหรือว่าอะไรแบบเนี้ยจะเห็นความพยายามของพี่ปุโกะมากๆ คือเขาแบบว่าพี่ปุโกะนี่แบบต้องพูดว่ายังไงดีอะคือเขาก็เกรงใจนะ เกรงใจทุกคนแต่ผมก็เห็นความพยายามของเขาแล้วเขาก็ทำอย่างเต็มที่จริงๆ เดี๋ยวคุณจะทุกคนเนี่ยจะได้ดูในสิ่งที่ไม่คาดคิดแน่นอนครับผมนะ
คือบุโกะอิจฉาแทนสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วอะค่ะบุโกะบอกเลยว่าน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนเนี่ยรวมถึงดีเจทุกคนเนี่ยคือทำเต็มที่มากอะบุโกะรู้สึกแบบ คุณจะเจ๋งมากแล้วคุณจะคุ้มมากจริงๆอะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ